วันนี้ผมจะมาพาโคโรจังเล่น Roblox ใน map Death Run ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยโอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผม uke-uke กับโคโรเคโรจังผู้น่ารักคนนี้
สวัสดีค่ะ อย่าแอบมองใต้กระโปรงเขานะ
<laughs> เดี๋ยวเห็นอะไร
อย่าเห็น หำ
Setting sail to Isla Loca.
<laughs> โอเคครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะตืด
แล้ววันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Death Run นะครับผมในเกม Roblox นั่นเองมาดูกันว่าวัน นี้นั้น
Get ready. 3,
เราจะผ่านกันไปได้ไหมนะแบบมันต้องมีสักด่านที่เราแบบว่าไปไล่ฆ่าไอ้คนกดได้เฮ้ยตรงเนี้ยถ้าเราเดินไปอ่ะถ้าเขากดมันจะมีปลาปิรันย่าขึ้นมา
2, 1, run!
เฮ้ยใจเราต้องนิ่งดิ
เอาดิเอาดิไม่กดอ่ะเฮ้ยคุณโรไปแล้วว่าคุณโร นานเฮ้ยคุณโร คุณโรรอดอันแรกแต่คุณโรไม่รอดอีกอันหนึ่งอ่ะ
เนี่ยแล้วพอเราอยู่สุดท้ายเราก็ชิล
อันข้างหน้านี่ปล่อยพิษได้เราจำได้เอฟมาแล้วมาแล้วตรงนี้ต้องรอดปลอดภัยเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้า
แล้วอันนี้คืออะไร
นี่ต้องรอเขากดอ่ะนะมันจะมีบ่อพิษขึ้นมาโอ้แล้วมันไปได้แบบชิวๆเลยวะนี่ไงบ่อพิษขึ้นมาแล้ว <laughs> โคโรตายเหรอ
ตัวเย่
<laughs> นี่ไงเป็นศพนอนตายอยู่ตรงนี้ เข้าไปแล้วนะอันต่อไปอะไรเอ่ยจะไม่ผิดเหมือนมีเลเซอร์ยิงหรืออะไรหรือเปล่านะนั่นไง ยิงกูแล้วยิงกูแล้ว ไม่โดนไม่โดนเยี่ยวิอ๋อจริงๆแล้วโคโรตายเว้ย เขาตายด้วย จริงๆแล้วโคโรตายไปแล้วเข้าใจปะ
ตายไปแล้วเหรอ
มันจะกลายเป็นเหมือนวิญญาณเว้ยคนที่เล่นอยู่จะเห็นเหมือนตัวใสๆอันนี้เรากลายเป็นวิญญาณกับโคโรแล้วมันแค่เราวิ่งเล่นเก็บเหรียญได้
โอ้เราก็ตายได้ด้วย <chuckles> ตายซ้ำตาย่ซ้อนตายแล้วตายอีก
ใช เราจะกลัวตายทำไมวะในเมื่อเราไม่ตาย <laughs> แต่เราผ่านมาแล้วนะอันนี้ครับเราเหลือคนรอดชีวิตแค่2คนเท่านั้น
สองคนเท่านั้น
ตอนนี้วิญญาณของเรานี่มาถึงคนแรกเลยนะ
Storming into Castle Defense.
ดาน Castle Defense
เธอต้องชนะรู้ไหม เป็นหน้าต่างกับช่องโอเคโอเค <chuckles>
ได้ อุ้ยเมื่อกี้มีจิ้งจกเกาะอยู่บนไอ้นี่ด้วยกำแพง
เธอกรีดแน่นอน
จะไม่แก้หน่อยมันเป็นมังกร
Get ready.
อะเหรอเราจะไปแบบช้าๆ
1, run!
แต่ดีแค่2ดาวไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีคนไอ้พวกนั้นมันจะยิงธนูใส่
พวกนั้นไอ้พวกนั้น
เนี่ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปแล้ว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 นี่มันน่าจะทำไม้หายนะผมว่ามันไม่ยอมกดอ่ะอ๋อมันยิงปืนใหญ่ นี่มีคนโดนยิงแล้วมือมาแล้วด้วยรีบไปเร็วตอนนี้ไปแล้วคนนั้นเขากดดัน พวกเราไอ้ตรงนี้สะพานพังนี่มือมาแล้วโอ้ยเขาไม่เอาคนข้างหน้าเลยว่ะเขาเอาคนข้างหลังเราอยู่หลังสุดแต่เขาไปดักคนข้างหน้าแล้วต่อไปเราน่าจะวิ่งชิว
Checkpoint reached.
ตอนนี้สะพานมันไม่โง่ขึ้นมาใหม่ด้วยว่าเราต้องรีบขึ้น
Just 3 runners left.
อ้าวทำไมโดนอ่ะอุตส่าห์หลบแล้วอ่ะตุยเย่แล้วอ่ะฉัน เป็นวิญญาณ
Checkpoint reached.
จะโดนมือหรือเปล่า
ทุกข์ทรมาน
เขาอยู่ข้างหลังโคโลแต่มือมาเดียวนี่เขาวิ่งชิวชิวเลย
ฉันเป็นวิญญาณ
เอ้า
ทุกข์ทรมาน
ทำไมโดนอ่ะจบแล้วคนตายหมดแล้ว
Game over. Level up.
นั้นจะได้ประมาณที่ 3ที่4
ฉันเป็น วิญญาณทุกข์ทรมา
เฮ้ยกดลบไปอะไรเนี่ยอินไว้คนที่ออนไลน์ได้นี่อินไว้ให้หมด้
น โอ ด่าน5ดาวเลยเธอ
เมื่อกี้ไปกดอินไว้โฮโลด้วยเฮ้ยเขาไม่ควรกดว่ะ
Three, two,
โอ้ยเขาตายแน่เลยอะ
run!
อะไรใครจะทำร้ายโฮโลได้ลงโอ้ยกดเร็วไปนิดนึงเราต้องกดดันแล้วเราต้องกดดันให้มือมาแต่ว่ากดดันอ่ะมันดูขี้โกงอ่ะคนวิ่งมีอยู่4คนเราไม่อยากโกงอ่ะโอ้ยไปอันนี้มันช้าจังอ่ะบางคนมันวิ่งชิวเลย นี่แหละ คนแรกตายไปซะดีกว่า
เออเล็งจะฆ่าเราอ่ะ
เปล่าอันนั้นกดไปแล้วอันนั้นกดไปแล้ว
ถ้าเรา อดได้แค่อันละครั้งเหรอ
มันมีคูลดาวอ่ะเอ๊ะจะมาหลอกล่อหรอไม่เป็นไรอยู่ได้ทั้งวันน่ะรอมือมาดีกว่า อุ้ยโดดมาดีโดดมาดีโดดมาดีเบเบ้โดดมาดี
โอ้ยคนแรกเขาไปถึงไหนตอนไหนแล้วเธอ
ไม่มีอยู่แค่นี้แหละอย่ามั่วอย่ามาหลอกฉันได้ยากเอ้ยตายอีกหนึ่งศพไปแล้ว
โอ้ไปไม่เป็นอ่ะ
นั่นตอนมันเลื่อนมาแต่เขาไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเขากดจะเกิดอะไรขึ้นกดตอนนี้โคโรน่าจะตาย <laughs> ไม่ตายวะ
โอ้ตายมันล่วง
เอาเออวะ อ๋อ <laughs> I'm sorry นะเฮ้ยมีคนเข้าห้องมาเต็มเลยตอนนี้คนมาเยอะขึ้นจาก
Awesome.
เพราะว่าเธอไปกดชวนไงสวัสดีค่ะแฟนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
การกดอินไว้ของเรา อ๋อทักทายแฟนคลับเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปค่ะ
ไม่เห็นมีใครพิมพ์เลย
How to เป็นคนดัง EP 1
โคโรเหรอ
<laughs>
โคโรหรือเปล่าว่า กดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต้องกะเอานะกดแล้วน่าจะมีอะไรดิ้งขึ้นมาอะไรเงี้ยว้ายกดแล้วมันไม่โดนแล้วนะโคโรต้องไปรออันใหม่นะวิ่งชิวกันเลยอ่ะไม่มีใครตายเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อ
Get ready. Three, two.
พื้นหายเฮ้ยโคโรอย่าตั้งใจเกินดิโคโรทำไมโคโรเงียบอ่ะ
ไม่รู้กำลังตั้งใจ
อย่าตั้งใจดิเฮ้ยมีคนโลอ่ะอ้ายไม่มีใครโดนโคโรฆ่าให้ได้สักคนเด้ เฮ้ยไอ้โอ๊ยจะบอกว่ากูตาย <laughs> โอ้ยไม่น่าท้าคุณโลเลยแตกหนึ่งคุณโลทำไมคุณโลไม่ดีใจเลยคุณโลฆ่าคนเลยนะ
อะฮิฮิอุ้ยไม่ทันนะเผลอมือลั่นไปก่อน
มันโดนหนามกันตายเองเฮ้ย
อุ้ยมันมีคนแรกรอดไปได้
มีคนรอดมาคนนึงคุณโลสะพานหายเนี่ยเฮ้ยไม่ยิงปืนใหญ่อ้าวล่วง <laughs> ตายหนึ่งเหลืออีกแค่หนึ่งคนคุณโลอันนี้ใบมีดถ้ากดแล้วใบมีดน่าจะหมุนหนามน่าจะขึ้นมาหมดมั้งไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าเขากระโดดใส่หนามเอง
เย้ อะเย่อะเย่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 
เอางงเลยเขากระโดดใส่หนามให้เขาให้โคโรชนะเหรอ
อะเย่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 ว้า
เฮ้ยโคโรเก็บหมดมาตอนแรกนึกว่าโคโรจะไม่ชนะ
ว้า ว้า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 
เอาเรื่องอันนี้ครับคนคนนี
เอาเรื่องนะคะพวกคนนี้
้ โคโรไม่ค่อยพูดตอนเล่นเลย
ก็เขากำลังตั้งใจฆ่าเธออยู่
Run อันนี้คือเกิดอะไรขึ้นถ้าเดินเข้าไป
โอ้
อุ้ยตุน
ยพี่ตูน
หายไปแล้ว สะพานตรงกลางหายแน่นอนอ๋อพายุพัดให้ตกวู้ฮู้ไปต่อเลยไปต่อเลย เฮ้ยกดแล้วระเบิด เฮ้ยมีคนเฮ้ยทำไมเขาเดินแบบใจกล้าจังวะไม่กลัวเลยเหรอโอ้ไม่ใช่ระเบิดมังกรพ่นไฟนี่ทางใหม่เกิม
โอ้แล้วต้องไปยังไง
มาทางนี้ไงมีคนตกลงไปตายอุ้ยหิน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 
อุ้ยอุ้ ย ลูกละมุดลงมา
เอ้าแล้วเราโดนได้ไงอะ
เธอโดนลูกละมุดตาย
เฮ้ยเรายืนอยู่ริมๆนะโอ้ยอะไรดียืนอยู่ข้างบนก็ตายเหรอเออเขาไปดักคนหน้าแล้วเขาไม่ดักเธอเราเธอเดินเลย
เธอโกหกเรา
นู่นมีคนหน้าอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งน่ะ
แล้วไปไงต่อ
ดูว่ะทำไมอ๋อนี่เขาโละต้องปีนตรงนี้ปีนกำแพง
อ้าวเขาปล่อยลมอ่ะลมตด
<laughs> เอ้าเขาเล็งฆ่าคนรู้เขาไม่เล็งฆ่าอีกคนหนึ่งอ้าวมึงพลาดแล้ว
เขาปล่อยลมตดเสร็จแล้วแล้วปูด
เออถ้าทำไม
เหม็นเชา
game over อ๋อไอ้คนแรกมันไปโดนอะไรตายแน่เลย
เขาเหม็นเชาๆมากเลยเขาปล่อยลมตดใส่เรา
เอ้ยอีโคโรจะไปอยู่ใกล้เหรอเฮ้ยทำไมโคโรนำเขาว่าเดี๋ยวนี้โคโรมันช่ำชองอ่ะตอนนี้โคโรเก่ง ไม่หรอกด่าเมื่อกี้คือแบบว่าดวงซวยไงไปยืนเฉยๆก็ตายมาตาสุดท้ายเราจะต้องเล่นแบบว่าจริงจัง gaming
ได้ได้ ได้ ใช่ แล้วต้องจริงจังเกมมิ่ง
แล้วจะพูดตามทำไมเนี่ย
พี่พีแพ้ก็เจ็บเลยนะ
เฮ้ยด่านยากด้วย
ห้าดาวไปเลยเก่าเก่าเธอต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคนโบราณเข้าใจไหม
ทำไมอ่ะ
ถ้าเขาสอนว่าเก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 ่า
อะไรวะ เฮ้ยไอ้ผืนข้างในมีอะไรแน่นอนด้านไง
อุ้ยมันลงไปแล้วเลยโกโก้ โอ้มันกระโดดลงไปได้เลยเหรอ
ใช่แต่ว่าถ้ากดมันจะมีอะไรออกมาแน่นอนแต่ว่าอยู่ที่เราว่าจะไวพอเปล่าเฮ้ย โคโรเฮ้ยเขาไม่เอาโคโรอ่ะเขาเล็งคนท้ายเขาเล็งคนท้ายฉันโดนแน่ๆหรือว่าเล็งกูคนเดียววะเฮ้ยรอด
รักเธอ
อุ้ยรอด
โอ้ยเกือบ
ดีนะไม่ลงไปอ่ะ
อ๋อเขาเล็งให้ทุกคนอะลงไปข้างล่างเยอะ
เฮ้ยโคโรระวัง โดดดีๆเฮ้ยด่านนี้กินได้หลายคนเลยนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวมีอะไรตะข่ายนะจะคุบขึ้นมาเฮ้ยเขาไปแล้วนะเขาไปแล้วนะเฮ้ยมันเลี้ยงคนสุดท้ายอ่ะมันไม่เลี้ยงคนหน้าอ่ะยืนรอได้ <laughs> ยืนรอโดนฆ่ามาดิอ่ะเฮ้ยเขาเลี้ยงฆ่าเราเอ้ยไปแล้ว เอ้าทำไมยังโดนอ่ะโอ้
โอ้ยไม่ทันตายแล้ว
โห โอ้เขารอฆ่าเราอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
เขารอค่ะเธอขอโทษ
อ้าวทำไม game over หมดเลยอ่ะ
เพราะว่าเราตุยเย่
แล้วคนข้างหน้าอีกสองคนน่ะ
เขาน่าจะไปตุยเย่ข้างหน้าเหมือนกัน
อ้าว
โอ้เขาได้ที่สามเขาได้ที่หลังเธออีกเขาได้เออเขาได้ก่อนเธออีก
ทำไมเขาตายก่อนเราเขาได้ที่สองวะงงจังเลยตายก่อนได้ที่สอง
โอ้ no โอ้ no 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 วันนี้นะคะความดีใจก็คือฆ่าพี่พีได้ค่ะ เย้
จ้าเราก็ฆ่าได้เหมือนกันแหละอุ้ย
อะเย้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 เย
โอเคครับผมก็ยังเล่นไม่ชนะสักทีนะไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
้
subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผม
แล้วก็ใครที่โดนพี่พีเชิญมาก็นั่นแหละเจอกันในคลิป
<laughs> ใช่โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
ไปจ้าบ๊ายบาย
ด้วยแรงส่งสุดหัวใจ